ตอนนี้เรากำลังยุติโลกร้อนแล้วแต่ไม่ใช่เรื่องน่าดีใจเพราะเรากำลังเข้าสู่โลกเดือดค่ะหลังจากที่เลขาธิการ ยู เอ็น รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยาโลกออกมาประกาศเตือนว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ภาวะโลกเดือดแล้วนะคะในช่วงระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานี้คุณผู้ชมจะเห็นแล้วว่าภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมายทั่วโลกและมีผลกระทบที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะจากภาวะโลกร้อนโลกรวนนะคะอุณหภูมิของโลกก็พุ่งสูงขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะเป็น หนึ่งจุดห้า ถึง สี่จุดห้า องศาเซลเซียสภายในปี สองพันหนึ่งร้อย ก็อีกไม่นานนะคะปีปีหนึ่งผ่านไปเร็วและแน่นอนว่าโลกเดือดอาจจะอยู่กับลูกหลานของเราในอนาคตก็เป็นไปได้ค่ะเวลานี้ทั่วโลกเผชิญกับปัญหาโลกร้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเราลองประมวลกันมาให้ดูว่ามีที่ไหนกันบ้างอย่างใกล้ๆในเอเชียของเราเรามีผลกระทบผ่านสถานการณ์ทั่วโลกที่เรากำลังเจอตอนนี้อย่างที่จีนญี่ปุ่นกำลังได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นทกซูรีและพายุไต้ฝุ่นขนุนขณะเดียวกันค่ะญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็ยังต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดจากคลื่นความร้อนอีกด้วยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นภาพถ่ายจากกล้องตรวจจับความร้อนบันทึกภาพนักท่องเที่ยวภายในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในกรุงโซลของเกาหลีใต้ต้องใช้ชีวิตกันท่ามกลางคลื่นความร้อนที่แผ่ปกคลุมกันค่ะไม่ต่างกันไปดูอีกฟากหนึ่งที่อยู่ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างอิหร่านเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้และวันนี้ประเทศเขาก็ประกาศเข้าสู่วันหยุดราชการเพิ่มสองวันหลังจากเผชิญสภาพอากาศที่เรียกว่าร้อนทุบสถิตินะคะสัปดาห์นี้วัดอุณหภูมิได้สูงสุดคุณผู้ชม ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียสไม่น้อยเลยค่ะในขณะที่อุณหภูมิของโลกเองเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสผลกระทบที่เกิดขึ้นมันหนักมากจริงๆหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะว่าเป็นภัยคุกคามที่มันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆอากาศก็แปรปรวนผลกระทบที่ตามมามีทั้งน้ำแล้งน้ำท่วมแล้งจัดคลื่นความร้อนแล้วก็ระดับน้ำทะเลก็สูงขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราจะดูที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งฝั่งทะเลจีนใต้และทะเลอันดามันจะมีลมมรสุมกำลังแรงขึ้นระดับน้ำทะเลบริเวณชายฝั่งก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะอุณหภูมิที่สูงขึ้นจากภาวะโลกร้อนจะทำให้มวลอากาศชื้นจากทะเลมันสูงแล้วก็พัดเข้าชายฝั่งมากขึ้น ผลที่ตามมาคือปริมาณฝนที่มันเพิ่มขึ้นค่ะคาดการณ์กันว่าจะทำให้ระดับน้ำในทะเลเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า สี่สิบ เซนติเมตรในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้าซึ่งประชากรในภูมิภาคนี้ร้อยละสิบที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งประมาณร้อยละเจ็ดสิบของประเทศในเอเชียแปซิฟิกมีความเสี่ยงสูงนะคะที่จะเจอน้ำท่วมและไร้ที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่เกาะขนาดเล็กเองก็อาจจะเสี่ยงจมน้ำทะเลได้ซึ่งอาจจะทำให้คนประมาณสองล้านคนในภูมิภาคนี้สองร้อยล้านคนค่ะในภูมิภาคนี้ต้องหาที่อยู่กันใหม่ในอีกไม่เกินห้าสิบปีข้างหน้านี้นะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจจาก Greenpeace ค่ะคุณผู้ชมด้านหลังของดิฉันตรงนี้เขาพบว่า เจ็ด เมืองในเอเชีย นี่คือ เจ็ด เมืองนะคะที่อยู่ในเอเชียคาดว่าจะเสี่ยงจมน้ำภายในปี สองพันสามสิบ ลองมาดู สาม อันดับแรกเสี่ยงที่สุดเลย พื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะคะ ระบุไว้เลยว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของกรุงเทพมหานครอาจจะถูกน้ำท่วมจมไปกับอุทกภัย ในอีก สิบ ปีมีการคาดการณ์กันค่ะว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองจุดเก้าสี่ ตารางกิโลเมตร ซึ่งอาจจะมีประชากรได้รับผลกระทบ สิบจุดสี่ห้า ล้านคน รองลงมาก็คือกรุงจาการ์ตาค่ะ ได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยเก้าจุดสามแปด ตารางกิโลเมตร ประชาชนได้รับผลกระทบก็ล้านกว่าคนถัดมาก็คือกรุงโตเกียวได้รับผลกระทบ เจ็ดสิบเก้าจุดสองแปด ตารางกิโลเมตร กระทบกับประชากรก็เป็นหลักล้านคนเช่นเดียวกัน ถัดมานะคะที่คุณผู้ชมเห็นในจอก็มีไทเป มะนิลา ฮ่องกง และโซลตามลำดับ นี่คือ เจ็ด เมืองในเอเชียที่เสี่ยงนะคะ จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม กรุงเทพมหานครก็ติดอันดับด้วย เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงทีเดียวค่ะ กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองก็มีข้อมูลที่ยืนยันนะคะ มาจากเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ หรือว่า ยู เอ็น ค่ะ ออกมาแถลงข่าว เรื่องของโลกร้อนที่จะยุติหรือว่าสิ้นสุดลงไปแล้ว แต่สิ่งที่จะเกิดใหม่คือภาวะโลกเดือด สิ่งนี้ได้สร้างความน่ากังวลให้กับหลายฝ่าย เพราะว่ามีคำเตือนคำเน้นย้ำจากนักวิทยาศาสตร์ก่อนหน้านี้ด้วยว่าเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสามจะเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดในประวัติการโลกค่ะ มีรายงานจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกของสหประชาชาติ และโครงการสังเกตการณ์ซึ่งเป็นของสหภาพยุโรป ได้ระบุเอาไว้นะคะว่าอุณหภูมิโลกในเดือนกรกฎาคมปีนี้ทำลายสถิติอุณหภูมิโลกสูงสุดตลอดกาล ดอกเตอร์คาสเทน เฮาสไตน์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ ด้านภูมิอากาศแห่งมหาวิทยาลัยไลป์ซิกได้ระบุเอาไว้ว่าเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม มีแนวโน้มที่อากาศจะร้อนที่สุดในรอบ หนึ่งแสนสองหมื่น ปีค่ะ คุณผู้ชม ฟังดูน่ากลัวมากๆ และพื้นที่หนึ่งที่เสี่ยงอันตรายในเวลานี้คือกรุงเทพมหานครด้วย